จะส่งน้องแอมไปเชือดนะครับ ส่งน้องแอมไปเชือดนะครับให้โตโมเชือดเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงนี่น้องบอกว่าไปมาหลายงานแล้วไม่เคยได้นั่งนี่ โอ้โห น้องแอมจ๋าลงมาเดินให้ตรงนะจ๊ะไอ้ที่ว่าพี่หนึ่งน่ากลัวเจอโตโมเข้าไปเป็นไงอ่ะ อ๋อสบายดีดูผมมองเธอดิกระจาย อ่าพักก่อนพักก่อนนะครับมาโอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะครับมานะครับก็อาสาสมัครของเรา